เดี๋ยวอีแม่ละตี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพอผมแล้วครับช่อง Pol silver Channel ครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันอีกคือเก่าครับ มามื้อนี้มามีเมนูนมนมนมงัวสาวนมงัวสาว ย่างพวงนมครับมากินนำกันนะพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้อยู่ ร้าน เจพินวังสามหมอนะครับมื้อนี้ครับ ร้านเจพินก็มีของทุกอย่างครับ
มาบวบมาแล้วเด้อบ่ได้เอาลงใส่เด้
สมปอกสมตำมีทุกอย่างเด้อพี่น้องเลย
เพราะว่ามันส่งโตไหม
ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลทางนี้ก็แวะมาเด้อครับร้านเจพินวังสามหมอนี่ครับ
ปาดแกงเอาเดียวลืมเด้อ
นี่ครับเจพินครับ
เออมาเลยเด้อเที่ยงเด้อ
เที่ยงจังได
กับข้าวกับน้ำ มีครบทุกอย่างครับ
มากินน้ำก่อนเร็ว
โอ้ยอย่าออกไปลูก พายุไปกับยายไหม
อ๋อ
พายุ
ไปแล้วพี่ หาจะนัดก่อน
เออสายมันก็เห็นหน้ามาอยู่มือนี่ ต้องใส่สิยากว่าเห็นมาอยู่มือนี่
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเลยกันพี่น้องมาเด็กข้าวคั่วเลย
อืมเสร็จแล้ว
อืมพริกป่นว่ะ
เอาห้วยสั่ง
อืม
ให้กรุงเทพหรือให้ไหนวะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเออมามามา ครับ
นั่นมาเป็นวันดีไอ้
โอ้ลืมน้ำปลา
จำได้เลยมันจำว่าเสียงเราได้เด้ตัว รักว่า
เยี่ยม
ค่ะ
มาหากันสองสุ่ม หากินเรา มันเปอร์เซ็นต์เราได้นี่
เออ
บ่ได้ว่าสิบ่ซื้อเลย
เอาเลยแต่แล้วแต่แล้วแต่ของท่าน
เอานิ้วขาบ่
อย่างพวงนมพี่น้องอย่างพวงนม นี่ครับ โอ้แดดส่องนิดหน่อยได้พี่น้องเห็นมั้นี่เนาะ ย่างพวงนมนี่ครับ กินย่างพวงนมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆคือเก่าครับ อากาศก็ดีดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับแดดออก ตอนนี้อยู่ อยู่ไอ้วังสามหมอครับอยู่ร้านเจพินครับพี่น้อง ร้านเจ โอ้เหลืองอลามแล้วพี่น้องหอมระบาดเนี่ย อืมครับ เจียนเก็บ พริกไม่กินกลับบ่นี่ เก็บบักแข้งครับเก็บบักแข้ง
เออนี่หนาม
โอ้ยเดี๋ยวกินมันเนาะเนาะ เดี๋ยวกินมันไปซะเนาะ อ่อนว่ะ แข็งตึงเด่นเป็นที ห่อไปตองพี่น้องเอ้ยนม ล่อนม ล่อนมห่อไปตอง ซอยพวงนมพี่น้อง
พอดีเป็นตาแซ่บ
กินพวงนมนกกันเด้อครับ มันนี้อยู่หน้า ล่องหนาครับ
สุดยอด
โอ้เพิ่นมาสุดยอดครับสุดยอด นะ
รองนายก
เฮ้ย อย่าเห็น
กินอาหารเช้า
อาหารเช้าพี่น้องบรรยากาศก็เย็นๆครับ
อยู่ ที่ทุ่งทอง นี่เราเพิ่นเรียกว่าทุ่งทอง
โอ้ทุ่งท่องบ่
อืมคือทุ่งนา มีมีหลายๆอย่าง
อืม
มีแนวให้เมืองหลายแนว
แล้วก่อนปีใหม่เลยบ่แล้วให้ข่อยซ้ำ มันบ่ล่ม
ก้อยพวงนม
งัว
ผักหอมพวกหมู่นี้ก็ อัน ปลอดยาฆ่าแมลง
อืม โอ้ผักหอมคัก
ผักทุกอย่างปลูกส่งตลาดนี่บ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงฉีด เพราะว่า
อืม
ผักปลูกเอง
ป้องกัน สารเคมีมันอันตราย
ผักปลูกเองมาในสวนพี่น้องมันมีสารเคมีครับ
ปลูกเอง หอม บ่ได้ฉีดยา
โอ้ หัวใหญ่เนาะ
ใส่ฝุ่นขี้ไก่ฝุ่นขี้หมู
โอ
ฝุ่นขี้ไก่ฝุ่น้ขี้หมูงาม สุดยอดสุดยอด
นี่
ธรรมชาติ
ผักบัว
ผักบัว
ผักบัวปลูกเอง
ปลูกส่งลงตลาดนำ
ใช้บีขมพร้อมพี่น้องบีขมสำเร็จ ผงนัวลงไปครับ ตามโดยพริก
พริก
พริก
ปลอดสาร
ป่นครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับพี่น้อง น้ำปลาครับบัดนี้ ส่วนโอได้แล้ว นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องมากินนำกันครับบัดนี้
ไปร่างหัวจัน
นะครับพี่น้องแล้วแล้วครับก้อย ก้อยพวงนม
อยากพวกนม
ได้ยินหรอวะแม่
กินทำไม กินข้าวปุ้น
ปิดตะเสะเด็กอี
ยกใส่ทำไม
ต่อไปทางอาจารย์มันกินบ่ได้ไปทำ
ยกสดเลย
โอเคครับ
ยกสดเลย
กินแซ่บๆมีแก้วน้ำ
ยกสดเลย
แซ่บอยู่สูตรใหม่
ฮะ
บอก
สูตรใหม่
<laughs> สูตรใหม่
ก้อยพวงนม
สูตรพ่วงไหนวะ
ก้อยพวงนม
ตัดลงเลย
อร่อยอร่อย เอาไปได้แก้วมา
เออเย็น
ไม่ไหวไม่ยอมก็กินหรอก
เอ้ยเย็นดีนะ
โอ้ยหอดหนาวผมทุกคนหนาว
ป้าเอาอยู่บ่
ข่อยปวดหัวอยู่ข่อยมันกินอยู่ไม่กล้าอยู่ ปวดหัวสองมือล่ะ
มีน้ำแข็งอยู่บ่
นี่
มันน้ำแข็งอยู่
จะติ๊ก
จะกินน้ำ
เอาโคกอยู่
ครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Pol silver Channel นะครับ สวัสดีครับ